สวัสดีครับวันนี้วันที่สิบสามมีนาคมนะครับ เชิญฟังพันธสัญญาเดิมคือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบถึงยี่สิบสองและพันธสัญญาใหม่มาระโกบทที่สิบสามข้อยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ดครับ เชิญฟังพระคำเลยครับ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบเรื่องกล่าวถึงการสงคราม เมื่อพวกท่านออกไปรบกับพวกศัตรูแล้วเห็นรถรบม้าและกองทัพมีจำนวนมากกว่าท่านอย่ากลัวเขาเลย พระเจ้าของท่าน ผู้ทรงช่วยพวกท่านออกจากประเทศอียิปต์จะทรงสถิตอยู่กับท่านก่อนพวกท่านจะลงมือทำสงคราม ให้ปุโรหิตออกมาข้างหน้ากล่าวแก่กองทัพว่า ชาวอิสราเอลทั้งหลายจงฟังทางนี้ วันนี้พวกท่านจะทำสงครามอย่าได้หวาดกลัวพวกข้าศึกศัตรูหรือตื่นตกใจกลัวพระเจ้าของท่านจะเสด็จไปกับพวกท่าน พระองค์จะให้พวกท่านมีชัย แล้วให้นายทหารกล่าวแก่พวกทหารว่า มีคนใดที่เพิ่งสร้างบ้านเสร็จแต่ยังไม่ได้ทำพิธีถวายบ้านนั้นไหมถ้ามีให้ผู้นั้นกลับไปบ้านเสียเกรงว่าเขาจะตายในสงคราม คนอื่นจะได้ถวายบ้านของเขา มีคนใดที่เพิ่งทำไร่องุ่นเสร็จแต่ยังไม่มีโอกาสได้เก็บผลองุ่นไหมถ้ามีให้ผู้นั้นกลับไปบ้านเกรงว่าเขาจะถูกฆ่าตายในสงครามคนอื่นจะได้ดื่มเหล้าองุ่นนั้นแทนมีใครที่นี่บ้างไหมที่มั่นแล้วจะแต่งงาน ถ้ามีให้ผู้นั้นกลับไปบ้านเกรงว่าเขาจะถูกฆ่าตายในสงครามคนอื่นจะแต่งงานกับหญิงที่เขามั่นหมายไว้ นายทหารจะกล่าวแก่ทหารด้วยว่าที่นี่มีใครบ้างที่กลัวจนประสาทเสียถ้ามีให้ผู้นั้นกลับไปบ้านเถิดเกรงว่าเขาจะทำให้ผู้อื่นประสาทเสียไปด้วย เมื่อนายทหารกล่าวจบก็ให้เลือกหัวหน้าประจำการแต่ละหน่วย เมื่อพวกท่านเข้าโจมตีเมืองใด จงให้โอกาสเขายอมจำนนก่อนถ้าเขาเปิดประตูเมืองมายอมจำนนพวกเขาก็จะเป็นทาสและทำงานหนักให้ท่านแต่เจ้าชาวเมืองนั้น ไม่ยอมจำนนและจะเข้าทำการสู้รบ ก็จงยกกองทัพเข้าล้อมเมืองไว้เมื่อพระเจ้าของท่าน ให้ท่านยึดเมืองได้จงฆ่าชายทุกคนในเมืองนั้นท่านอาจจะเอาผู้หญิงเด็กและสัตว์และทุกสิ่งในเมืองนั้นเป็นของท่านได้ หรือจะใช้ทุกสิ่งของศัตรูก็ได้ พระเจ้าประทานให้ท่านแล้วนี่แหละพวกท่านต้องจัดการดังนี้แก่เมืองเหล่านั้นที่อยู่ไกลออกไปจากดินแดนที่พวกท่านจะตั้งหลักแหล่งอยู่ แต่เมื่อพวกท่านยึดเมืองต่างๆในดินแดนที่พระเจ้าของท่านทรงมอบให้ จงฆ่าให้หมดทุกคน ทำลายคนทั้งหมดนี้คือ ชาวฮิตไท ชาวอาโมไรชาวคานาอันชาวเปริสสีชาวฮีไวและชาวเยบุส ดังที่พระเจ้าทรงบัญชาท่าน จงฆ่าพวกเขาเสียเพื่อเขาจะได้ไม่ชักนำท่านให้ทำผิดบาปต่อพระเจ้าโดยการสอนให้ท่านทำสิ่งที่รังเกียจทั้งปวงที่พวกเขาทำเมื่อนมัสการพระของเขา เมื่อท่านพยายามจะเข้ายึดเมืองอย่าโค่นต้นผลไม้ของเมืองนั้น แม้ว่าจะต้องล้อมเมืองอยู่นานก็ตามจงกินผลแต่อย่าทำลายต้นเลยเพราะมันไม่ใช่ศัตรูของเจ้าเจ้าอาจโค่นต้นไม้อื่นๆลงได้เพื่อใช้ในการล้อมเมืองจนกว่าเมืองนั้นจะแตก บทที่ยี่สิบเอ็ดเรื่องกล่าวเรื่องฆาตกรรมที่ไม่รู้ผู้กระทำผิด ถ้าแม้นพบศพชายที่ถูกฆ่าทิ้งอยู่ในทุ่งนาในดินแดนที่พระเจ้าของท่านทรงมอบให้ท่านและท่านไม่รู้ตัวคนฆ่าให้หัวหน้าของพวกท่านและผู้วินิจฉัยออกไปวัดระยะทางดูว่าศพนั้นอยู่ใกล้เมืองใดมากที่สุดแล้วให้หัวหน้าของเมืองที่อยู่ใกล้ศพมากที่สุดเลือกโคสาว ที่ยังไม่เคยได้ทำงานใดๆเลยให้นำโคสาวนั้นมาที่ลำธารตรงที่ไม่เคยแห้งเลยและพื้นดินที่ไม่เคยถูกไถหรือถูกเพาะปลูกเลยให้หักคอโคสาวที่นั่นปุโรหิตชาวเลวีก็ต้องไปอยู่ณที่แห่งนั้นด้วยเพราะเขาต้องตัดสินคดีร้ายแรงทุกคดีพระเจ้าของท่าน ทรงเลือกเขาให้รับใช้พระองค์และให้อวยพรในพระนามพระองค์แล้วหัวหน้าทั้งหมดของเมืองที่อยู่ใกล้ที่พบศพที่สุดจะต้องมาล้างมือเหนือโคนี้แล้วกล่าวว่าเราไม่ได้ฆ่าชายนั้น ทั้งไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ฆ่า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงยกโทษให้แก่ชาวอิสราเอลพลไพร่ของพระองค์ที่ทรงช่วยออกมาจากประเทศอียิปต์เถิด ขอทรงยกโทษให้เราและอย่าให้เราต้องรับผิดชอบ ที่คนบริสุทธิ์ผู้นี้ถูกฆ่าตายเลยเมื่อท่านทำตามที่พระเจ้าทรงต้องการแล้ว ท่านก็ไม่ต้องรับผิดชอบสำหรับฆาตกรรมนั้น เรื่องกล่าวถึงเรื่องหญิงเชลยศึก เมื่อพระเจ้าของท่านให้ท่านชนะสงครามได้เชลยมา ท่านอาจจะเห็นหญิงสาวสวยและอยากจะแต่งงานด้วย ให้พานางไปที่บ้านท่านและให้โกนศีรษะนางตัดเล็บและให้นางเปลี่ยนเสื้อผ้าเสียนางจะอยู่บ้านท่านและไว้ทุกข์ให้บิดามารดาสักหนึ่งเดือนหลังจากนั้นท่านจึงจะแต่งงานกับนางได้ ต่อมาถ้าท่านไม่ต้องการนาง ก็ให้ปล่อยนางไปได้แต่เนื่องจากท่านบังคับนางให้เป็นภรรยาท่าน ท่านจึงทำกับนางเยี่ยงทาสหรือขายนางไปไม่ได้ เรื่องกล่าวถึงมรดกของบุตรหัวปี ถ้าชายผู้หนึ่งมีภรรยาสองคน และทั้งสองคนมีบุตรชายแต่บุตรชายคนแรกไม่ใช่ลูกที่เกิดจากภรรยาที่ตนรักเมื่อชายนั้นตกลงใจจะแบ่งทรัพย์สมบัติให้ลูกๆ เขาจะต้องไม่ลำเอียงในส่วนที่เป็นของบุตรชายหัวปี แก่บุตรที่เกิดจากภรรยาที่ตนรัก แต่เขาจะแบ่งข้าวของของเขาให้บุตรชายหัวปีเป็นสองเท่า ทั้งๆที่บุตรชายที่ไม่ได้เกิดจากภรรยาที่ตนรัก ชายนั้นจะต้องยอมรับบุตรหัวปีของเขาและให้ส่วนที่บุตรจะต้องได้ตามกฎหมายไป เรื่องกล่าวถึงบุตรหัวดื้อ ถ้าชายผู้หนึ่งมีบุตรหัวดื้อ ไม่อยู่ในโอวาทไม่เชื่อฟังบิดามารดาทั้งๆที่เขาลงโทษบุตรนั้นแล้วให้บิดามารดานำบุตรนั้นไปหาหัวหน้าของเมืองนั้น ให้ไต่สวนเขาและพูดกับบรรดาหัวหน้าว่า บุตรชายของเราหัวตื้อไม่อยู่ในโอวาทไม่ยอมเชื่อฟังเราล้างผลาญเงินทั้งขี้เมาด้วย ให้ชาวเมืองนั้นเอาหินทุ่มเขาจนตายแล้วท่านจะขจัดความชั่วช้านี้ให้หมดไปได้ ทุกคนในชาติอิสราเอลเมื่อได้ยินถึงเรื่องนี้แล้ว ก็รู้สึกเกรงกลัว ถ้าชายใดถูกประหารชีวิตเพราะทำผิดอาญาแล้วถูกแขวนกับเสา อย่าทิ้งศพ ไว้ข้ามคืนให้ฝังเสียในวันเดียวกันนั้นเพราะศพที่ถูกแขวนคอกับเสา จะทำให้พระเจ้าสาปแช่งดินแดนนั้น จงฝังศพเสียเพื่อท่านจะได้ไม่ทำให้ดินแดนที่พระเจ้าทรงมอบให้ท่านเป็นมลทินไป บทที่ยี่สิบสอง ถ้าท่านเห็นแม่วัวหรือแกะของเพื่อนชาวอิสราเอลหลุดไปอย่าทำเพิกเฉยจงนำมาคืนให้เขาเสีย แต่ถ้าเจ้าของอยู่ไกลมากถ้าท่านไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของให้จูงมาบ้านได้เมื่อเจ้าของมาตามหาก็คืนให้เขาไป ถ้าท่านพบลาผ้าหรือสิ่งใดก็ตามที่เพื่อนชาวอิสราเอลของท่านทำหายไปให้ทำเช่นเดียวกันด้วย ถ้าลาหรือแม่วัวของเพื่อนชาวอิสราเอลล้มลงอย่าทำเพิกเฉยจงช่วยพยุงสัตว์นั้นให้ลุกขึ้นอีก อย่าให้หญิงที่สวมเสื้อผ้าของชายและอย่าให้ชายสวมเสื้อผ้าของหญิงเพราะพระเจ้าของท่านทรงชังผู้ที่กระทำเช่นนี้ ถ้าบังเอิญท่านพบรังนกอยู่บนต้นไม้หรือบนพื้นดิน มีแม่นกกกไข่หรือกกลูกของมันอยู่อย่าเอาตัวแม่นกไปท่านเอาลูกนกไปก็ได้ แต่ต้องปล่อยแม่นกไปแล้วท่านจะมีอายุยืนนานและเจริญรุ่งเรือง เมื่อท่านสร้างบ้านใหม่ให้ก่อขอบขึ้นมารอบหลังคาแล้วท่านจะไม่ต้องรับผิดชอบถ้ามีผู้ตกลงมาตายอย่าเพาะปลูกพืชใดๆไว้ในไร่องุ่น ถ้าท่านขืนทำท่านก็ใช้ผลองุ่นหรือพืชผลที่ได้จากการเพาะปลูกนั้นไม่ได้ อย่าเอาวัวกับลาเข้าเทียมไถด้วยกัน อย่าสวมเสื้อผ้าที่ทอจากขนแกะและป่านปนกัน อย่าเย็บพู่ห้อยไว้มุมทั้งสี่ของเสื้อคลุมของท่าน กฎหมายว่าด้วยความบริสุทธิ์ทางเพศ ถ้าชายใดแต่งงานกับหญิงสาวแล้วต่อมาเกิดไม่ต้องการนางเขาจึงหาสาเหตุใส่ร้ายนางกล่าวหาว่านางไม่ได้เป็นหญิงพรหมจารีเมื่อเขาทั้งสองแต่งงานกัน ถ้าเป็นดังนี้ให้บิดามารดาของฝ่ายหญิงเอาผ้าปูที่นอนในวันเข้าหอไปให้หัวหน้าของเมืองนั้น ดูในศาลเพื่อพิสูจน์ว่าหญิงนั้นเป็นสาวพรหมจารีบิดาของหญิงจะได้กล่าวแก่หัวหน้าเมืองนั้นว่า ผมอะ ยกลูกสาวให้แต่งงานกับชายคนนี้ มาบัดนี้เขาไม่ต้องการเธอ กลับใส่ร้ายเธอโดยหาว่าเธอไม่ใช่สาวพรหมจารีเมื่อเขาแต่งงานกับเธอแต่เนี่ยเป็นข้อพิสูจน์ว่าลูกสาวผมน่ะเป็นสาวพรหมจารีดูผ้าปูที่นอนนี่สิ ให้หัวหน้าเมืองนั้น เอาตัวสามีมาโบยแล้วปรับเขาเป็นจำนวนหนึ่งร้อยเหรียญเงินเอาเงินให้บิดาหญิงนั้นเพราะชายนั้นทำให้หญิงสาวอิสราเอลต้องอับอายขายหน้ายิ่งไปกว่านั้นนางยังคงเป็นภรรยาของเขาอยู่ต่อไปและเขาจะอย่าขาดจากนางไม่ได้ตราบเท่าที่เขายังคงมีชีวิตอยู่แต่ถ้าเป็นจริงตามข้อกล่าวหานั้น และไม่มีข้อพิสูจน์ว่าหญิงนั้นเป็นพรหมจารีก็ให้พานางนั้นออกไปที่หน้าประตูบ้านของบิดานาง ให้ชาวเมืองเอาหินทุ่มนางจนตายนางทำสิ่งที่น่าละอายในหมู่ชาวอิสราเอลด้วยการเสียสาวก่อนแต่งงานขณะที่นางยังอยู่ด้วยในบ้านของบิดาวิธีนี้ท่านจะขจัดความชั่วช้าให้หมดไป ถ้าจับได้ว่าชายใดไปร่วมหลับนอนกับภรรยาของชายอื่น ให้ประหารชีวิตคนทั้งสองเสียวิธีนี้แหละท่านจะขจัดความชั่วให้หมดไปได้ ถ้าจับได้ว่าชายใดในเมืองไปร่วมหลับนอนกับหญิงที่มั่นอยู่กับชายอื่นให้พาคนทั้งสองออกไปนอกเมืองเอาหินทุ่มให้ตายหญิงนั้นต้องตายเพราะมิได้ร้องขอความช่วยเหลือทั้งๆที่เธออยู่ในเมืองร้องใครๆก็ได้ยินส่วนชายต้องตายก็เพราะเขาร่วมหลับนอนกับหญิงที่มั่นอยู่กับเพื่อนชาวอิสราเอลวิธีนี้ท่านจะขจัดความชั่วให้หมดสิ้นไป ถ้าชายใดในชนบทข่มขืนหญิงสาวที่มั่นอยู่กับชายคนอื่น ให้ประหารชีวิตผู้ชายเท่านั้นอย่าทำร้ายผู้หญิงเลยเพราะเธอไม่ได้ทำความผิดโทษถึงประหารนี่เป็นกรณีเดียวกับที่ชายคนหนึ่งเข้าทำร้ายและฆ่าชายอีกผู้หนึ่งตายชายนั้นข่มขืนหญิงที่มีคู่หมั้นแล้วในชนบทแม้ว่าเธอ จะร้องขอความช่วยเหลือก็ไม่มีใครช่วยเธอ ถ้าชายใดถูกจับได้ว่าข่มขืนหญิงสาวที่ยังไม่มีคู่หมั้น เขาจะต้องจ่ายให้บิดาหญิงสาวนั้นเป็นจำนวนเงินห้าสิบเหรียญเงินและหญิงนั้นจะตกเป็นภรรยาของเขาเพราะเขาบังคับเธอเขาจะหย่าร้างกับเธอไม่ได้ตลอดชีวิตของเขาอย่าให้ชายใดทำให้บิดาของตนต้องอับอายขายหน้าด้วยการร่วมหลับนอนกับภรรยาของบิดาตนเลยเชิญพบกับพันธสัญญาใหม่กันเลยนะครับมาระโกบทที่สิบสามข้อยี่สิบเอ็ด ถึงสามสิบเจ็ดครับ ถ้ามีใครมาบอกว่าแน่
ถ้ามีใครมาบอกว่าแน่
พระคริสต์อยู่ที่นี่
พระคริสต์อยู่ที่นี่หรือพระคริสต์อยู่ที่โน่น
หรือพระคริสต์อยู่ที่โน่น ก็อย่าเชื่อเขา
ก็อย่าเชื่อเขา
เพราะจะปรากฏพระคริสต์ปลอมหรือผู้ประกาศพระวจนะปลอมเขาจะแสดงหมายสำคัญและทำปาฏิหาริย์ต่างๆเพื่อจะล่อลวงให้พวกที่พระเจ้าเลือกไว้ต้องหลงผิดไปทุกคนจงระวังตัวไว้เพราะเราได้บอกล่วงหน้าไว้แล้ว เรื่องบุตรมนุษย์จะมา หลังจากยุคเข็ญนั้นแล้วดวงอาทิตย์จะมืดไปดวงจันทร์ก็จะไม่ส่องแสงอีกดวงดาวก็จะตกจากท้องฟ้าบรรดาฤทธิ์อำนาจในท้องฟ้าจะถูกสั่นคลอนแล้วบุตรมนุษย์จะมาในเมฆด้วยฤทธิ์อำนาจและพระสิริรุ่งโรจน์ท่านจะใช้ทูตสวรรค์ไปทั่วโลกเพื่อรวบรวมผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกไว้แล้วจากสุดปลายแผ่นดินโลกข้างนี้ไปจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลกอีกข้างหนึ่ง เรื่องทรงใช้ต้นมะเดื่อเป็นตัวอย่าง จงดูต้นมะเดื่อเป็นตัวอย่างเมื่อกิ่งก้านเขียวแตกใบอ่อนท่านก็รู้ว่าใกล้จะถึงฤดูร้อนแล้วถ้าท่านเห็นสิ่งที่เราพูดนั้น เกิดขึ้นก็จงรู้เถิดว่าเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว จำไว้ว่าก่อนที่คนในยุคนี้จะตายไปสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นแน่ฟ้าและดินจะล่วงลับไปแต่ถ้อยคำของเราจะยังคงอยู่ เรื่องไม่มีใครรู้ว่าวันเวลานั้นจะมาถึงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่า วันเวลานั้นจะมาถึงเมื่อไรแม้ทูตสวรรค์ก็ไม่รู้พระบุตรก็ไม่รู้มีผู้รู้แต่เพียงผู้เดียวคือพระบิดาจงเฝ้าคอยให้ดีอย่ามัวแต่หลับไหลเพราะท่านไม่ทราบว่าเมื่อไรจะถึงเวลานั้น ถ้าจะเปรียบก็เปรียบเหมือนชายคนหนึ่งที่ออกจากบ้านไปทางไกลทิ้งบ้านช่องข้าวของให้คนใช้ดูแล เขาจะสั่งคนใช้ให้ทำงานไปตามปกติ สั่งยามให้เฝ้าบ้านไว้ให้ดีฉะนั้นพวกท่านก็ต้องเฝ้าระวังไว้ให้ดีเพราะไม่ทราบว่านายจะกลับมาเมื่อไร อาจจะมาเวลาเย็นหรือมาตอนเที่ยงคืนหรือมาตอนไก่ขัน หรือมาในตอนตะวันขึ้นก็ได้ถ้านายมา ในตอนที่ท่านคาดไม่ถึง อย่าให้นายพบว่าท่านกำลังนอนหลับอยู่ถ้อยคำที่เราพูดไว้กับท่านนั้นเราขอเตือนทุกคนว่า จงเฝ้าระวังไว้ให้ดี วันนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ ฟังพระคำกันทุกวันเลยนะครับยิ่งฟังเราก็ยิ่งมีความสุขเพราะว่ามนุษย์จะบำรุงเลี้ยงด้วยอาหารแต่สิ่งเดียวก็หาไม่ได้แต่พระคำทุกคำเลยครับยิ่งฟังเราก็จะมีประโยชน์แก่ร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นเมื่อฟังแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ